ตอนนี้ผมไม่มีที่ทำกินแล้วครับไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วครับเพราะโดนตัดระยะ
ที่ของแกถูกประกาศทับจาก ธนารักษ์และก็ทหารเรือ ทำให้ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้
นะครับถ้าแจ้งจดชายเขาหรือเขานะครับจะมีการตัดระยะ นะครับทำให้ที่ดินดังกล่าวนั้นนะครับอุทยานจับกุมอีกครับทั้งที่มีสค1
เอกสารสิทธิ์สค1ของคุณครูไปทับซ้อน กับเขตอุทยานแห่งชาติเกาะช้าง
เป็นชาวเกาะช้างโดยกำเนิดค่ะมีสวนยางค่ะเป็นที่ทำกินแต่ว่าต่อมาอุทยานประกาศทับ
ทุกวันนี้ก็มีจะหนักขึ้นหนักขึ้นตรงไหนเมื่อก่อนเป็นของทัพกองทัพเรืออย่างเดียว แต่พณปัจจุบันอุทยานมาประกาศทับเข้าไปอีก ทหารฟ้องสู่ก็ทหารเสร็จต้องไปสู่กองทัพเรือต้องไปสู่อุทยานอีกคุณผมก็ตั้งคำถามให้รัฐบาลอีกนั่นแหละแล้วคุณจะเอาพวกผมไปไว้ไหน
ประชาชนในพื้นที่เกาะช้างจังหวัดตราด ได้ยื่นเรื่องขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินแสวงหาข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาที่ดินที่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์บนพื้นที่เกาะช้าง ซึ่งมีกลุ่มประชาชนในพื้นที่กว่า 500 ครัวเรือนจำนวนกว่า 1,000 รายที่อาศัยในเกาะช้างมาก่อนมีการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างและเขตห่วงห้ามเพื่อใช้ในราชการทหารได้รับความเดือดร้อน
เกิดพ.ศ. 2490 2490 อยู่ตั้งแต่เกิดอยู่ตั้งแต่เล็ก
โรงเรียนวัดวัชคามคชทวีปได้ก่อสร้างมา 78 ปีแล้วค่ะ โดยได้รับพระราชทานนามจาก รัชกาลที่ 5 เมื่อพ.ศ. 2427 ค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงว่าโรงเรียนไม่ได้อยู่ในเขตอุทยาน
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้จัดตั้งคณะทำงานลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริงและร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ดินบนเกาะช้าง
ขณะนี้นะครับสปตช.นะครับร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมที่ดินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกำลังศึกษานะครับรูปแบบใหม่ของการพิสูจน์สิทธิ์นะครับแล้วก็ การพัฒนาสิทธิ์เป็นสิ่งที่เป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับแต่ภายในปีนี้นะครับประมาณธันวาคม 2517 จะได้รูปแบบเบื้องต้นซึ่งมากำหนดแนวทางนโยบายให้ใช้เป็นกฎหมายเป็นมาตรการนะครับ เสนอคณะกรรมการนโยบายที่ดินชาตินะครับให้พิจารณานะครับว่าจะใช้รูปแบบที่เหมาะสมอย่างไรในการสื่อสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนในการติดความเป็นธรรมสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่มาก่อนแล้วในรูปแบบของการที่จะจัดที่ดินให้กับประชาชนนะครับที่อยู่มาไปแล้วก็ที่ดินของรัฐนะครับเพื่อให้ประชาชนอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในที่ดินรัฐต่อไปครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่เกาะช้างโดยให้เร่งรัดกระบวนการพิจารณากระบวนการในการพิสูจน์สอบสวนการทำประโยชน์และตรวจสอบที่ดินให้แก่ประชาชนที่ยื่นคำขอเอกสารสิทธิ์ และเร่งปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติเกาะช้างให้ถูกต้องโดยเร็ว
ขอให้ช่วยชาวบ้านเกาะช้างด้วย
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน